พรกำลังอยู่ในรถอยู่
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวประมาณเดี๋ยว สองนาที
ค่ะปู่ค่ะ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 
กำลังตามถนนอยู่
ค่ะปู่ค่ะ
แป๊บเดียว
ค่ะค่ะค่ะ
หาหอดแล้ว
อ่ะพี่น้องปู่ชายแดนสุรินทร์เนาะค่ะพี่น้องเนาะมาก่อนหมู่เลย
อยากให้ไปแต่ก้อนมูลเลยมันดี
<laughs> เดี๋ยวหมู่สิว่าเอาของหมู่มาลงติปู
มัน แม่น ลูกมูเขาจะเอา
ค่ะ
เดี๋ยวหาสมุดก่อน <laughs> ต้องหาตัวเนตัวเลขก่อน
ค่ะปู ขายแม่นฟันศูนย์นี่ก็สิเป็นศูนย์ไทยเนาะปูเนาะ
เออมันมันชนศูนย์มันศูนย์ถ่าย
ค่ะ อันนี้เฮาละเก้ากับศูนย์ฟันที่เก้าตัวเดียว
อืม
ค่ะแม่นมาเก้ากับศูนย์กับแม่นเฮาฟันสี่ศูนย์ห้าศูนย์สองศูนย์ก็แค่หกหกตัวเนาะปูเนาะ
อืมปะนี่ ปูว่าสิบ่ปูว่าสิบ่เน้นให้ได้บ่นี่ ก็เน้นมันถือมันบ่ถือมุกอันนั้นโตแหม
เอาเอาไปตามสูตรสองตัวเลยบ่ปูคือจังไหน
แม่นนี่แหละ
อ่ะ ตามสูตรเลยเนาะค่ะ
เออ อ่าสูตรล่าง
วิ่งล่าง
อ่าหนึ่งกับสอง
หนึ่งกับสอง
อืม คือสิเน้นใส่สองเอ่อใส่สองตัวเลยคือสิเน้นตัวหนึ่ง คือเก่าบ่
จับค่ะปูเน้นเอาปู
เออเน้นคันมันอันนี้จังไดมันก็อยู่ในในสองตัวนี่แหละ
ค่ะปู
โอ้ยช่วงนี้มันก็หุ้นเขาไปออกอยู่ภาคใต้นำ
อ๋อสัญจรแม่นบ่ปู
สัญจรอยู่ภาคใต้งวดนี้
ค่ะ นี่แหละปูเน้นตัวเดียวคักโพดไว้เก้ากับศูนย์นะสิใส่ทั้งศูนย์ทั้ง
แต่ว่า อืม ปูก็ได้ปูก็แล่นทั้งสองแล้ว
ค่ะโอ้ยปูได้หลายเนาะ
ได้หลายแต่ว่าเลขมันอั้นได้หกหมื่นกว่าบาทเอง เหลืออยู่พันหนึ่งสิฮอดเจ็ดหมื่น
หน่วยล้างเนาะปูเนาะ
หน่วยล่างอย่างเดียว
ค่ะอ่ะ
สองกับหนึ่งในหน่วยล่างเลยบ่ต้องเอาไปขึ้นเป็นหลักสิบหลักหยังเลย
ค่ะปู
อืม ไปนี่ สิเน้นให้จักตัวหนึ่งเนาะ
ค่ะปู
เน้นหนึ่ง
เน้นหนึ่งบ่ปู
เน้นหนึ่งวันนี้
เอาวงกลม
วงกลมหนึ่ง นี่ล่ะ
อ่ะตัวเน้นมีแล้วพี่น้อง
อ่าอ่าหลักสิบ เป็นนี่หลักสิบ
ค่ะปูสิบล่าง
อ่าสิบล่างตัวเดียว
สิบล่าง
วิ่งเลยก็ได้ ตัวนี้ตัวเดียว
ตัวเดียวบ่ปู
ตัวเดียว
เอา รอบนี้ รอบนี้มาตัวเดียวบ่เมื่อกี้นี่มาสามตัวที่เนาะปูเนาะ
สามแต่ว่ามันบ่เข้าอ่ะสองสูตรมันบ่เข้ามันเข้าสูตรเดียว
สี่ห้าสองได้ว่าหันหลักสิบของปู
นั่นแหละสี่ห้าสอง
ขันมันจับใส่ทั้งศูนย์ทั้งเก้านี่ถือตรงเป๊ะเลยแล้ว
เออตอนนี้ก็ไอ เพราะว่าสามสูตรวังหนึ่งนะมันตัวนี้มันสูตรนี่มันเข่า
ค่ะปู
มันเข่าก็เลยเอาสูตรเดียวเจ็ดตัวเดียว
รอบนี้บ่ปู
แมนเจ็ดตัวเดียว
สิบล่างเจ็ดตัวเดียว
แมน
เอาพี่น้องของแท้เลยบันให้มันจับคู่บ่หลายบานนี่
จับคู่ก็เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเท่านั้นแหละ
เอา เอา จับให้เลยเนาะปูเนาะ
จับโลดเจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง
เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง
แมนเท่านั้นแหละ
เน้นกะสิเน้นคู่เจ็ดหนึ่งตัวปูปูจัด
ก็สิ
หนึ่งเนาะปูเนาะ
อ่าเน้นคู่เจ็ดหนึ่งนี่แหละ
เอา นี่
แต่ก็ว่า ก็อย่าไปทิมแค่สองคู่เท่านั้นเอง
ค่ะปู
อืม แต่ว่าปูเด้อคันในใจปูนั่น ปูสิวิ่งหนึ่งกับสองนะงวดนี้
ค่ะ
เพราะว่าสูตรนี้ มันผ่านร้อยเอ็ดมาแล้วเนี่ย
ค่ะปู
ผ่านร้อยเอ็ดมาแล้วมันก็บ่ผิด
ค่ะ
ก็สิวิ่ง หนึ่งกับสองเนี่ยล่ะสูตรหนึ่งไอ้สูตรลบนะได้เฮ็ดเบิ่งว่า มันก็ได้สองได้หนึ่งกับสองเท่านั้นนะ
ได้ปูได้เฮ็ดเบิ่งอยู่
เอออันนั้นได้หนึ่งกับสองกันหรอ
เอ้า มันมันมันได้เห็นในหนึ่งกับสองได้ได้เกตได้เกตกับหยังคือปูสูตรหนึ่งเฮ้อเดี๋ยวเฮ็ดเบิ่งว่าเกตกับหยังเฮ้อ
เอ้ ย
เกตกับเกตกับหนึ่งคือเจ็ดกับเก้าคือปู
คือจะไปอย่างซาน
ฮะ
ตะเบิงเด้อ แปดบวกห้าแม่นบ่ แปดบวกห้าก็เป็น
แต่ว่าปูแต่ว่ามันส้นหนึ่งสองหนึ่งสองหลาย
ก็นั่นแหละมันมันมันก็ชนหนึ่งสองนั่นแหละสูตรลบมันก็ชนหนึ่งสองสองหนึ่งอันนั้น
ค่ะปู
เอ้ยหนึ่งสองเออสองหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าสูตรบวกแปดบวกหนึ่งนั่นมัน ชนหนึ่งสองเท่านั้น
ค่ะ โอ้แสดง
มันมันสองสูตร
เดี๋ยวปู
สองสูตรนี่มานำกัน
สูตรหลักสิบนี่ปูบ่ทันบอกแม่ครัวแม่นบ่
บ่
โอ้กะย้อน
<laughs> สูตรหลักสิบบ่ได้บอกบอกแต่หลักหน่วยสองสูตร
กะย้อนว่ามันบ่ได้บ่คือกันล่ะแหม่
อ๋อ
โอ้ยปูอมพนันไว้อยู่ตัวนี้เนาะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิบอกเอาบอกเขียนไว้ตอนนี้ก็ได้เอา
บ่ค่ะปูบ่บ่บ่
อ๋อ
ถ้าคุยกันหลังไมค์ก็ได้ค่ะปู
บอก เออ
บ่แม่นหยังเด้พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นเฮ็ดเป็นแล้วเพิ่นสิว่าแม่ครัวคือบ่บอกนะคือสิเอาแต่ผู้เดียวแท้
อ๋อ อ๋อ
เว้ย
อ๋อ
บ่ได้บ่ได้เพิ่นสิบ่มาเพิ่นสิบ่มาเบิ่งเฮาแหมปู
เออ ลืมลืมลืม เออลืมปูลืม ว่าสิบอกมันก็เฮ็ดง่ายๆคือกัน
ค่ะปู่
บ่ได้เฮ็ดยากนะ
เออ
สูตรของปูน่ะบ่มีหลาย
คันคัน
บวกได้เลย
บ่แม่นที่คันปู่บอกไป ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นเฮ็ดเป็นเพิ่นบ่เบิ่งเฮาได้ปู่
โอ้ย มันก็เฮ็ดเป็นคักนั่นแหละคันบอกไปมันมันสามตัวเองเนาะสามตัวก็บอก
เด้อ
อันนี้เลย สามตัวบวกไปแล้วมันก็ได้ผลมาตัวใดก็คือตัวนั้นเลย
ค่ะปู่ให้ให้เพิ่นมาเบิ่งเฮาแน่ให้เพิ่นให้ให้แม่ครัวได้มีหมู่เว้าในแม่ล่ะเนาะ
อืม สั้นก็ได้
ค่ะปู่
ลืมลืม
ค่ะ
อืม
เอา มั่นใจคู่เจ็ดหนึ่งมากหลายก็เจ็ดสองเนาะปู่เนาะ
เออมันใจร้ายกว่าเจ็ดสอง
แสดงว่า
แต่ว่าก็อย่าไปทิมเด้อเจ็ดสอง
โอ้ยสองสองคู่หนึ่งปู่
สองคู่เท่านั้นแหละ
แมนสิหาลอตเตอรี่ไว้ไว้ไว้ ดีแล้วที่ปู่บอกอันพี่น้องของบ่แม่นของปู่หลุดนะพี่น้องงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่เลขหลักหน่วยล่างของปู่นั่นเก้ากับศูนย์
เออ
บาดนี้ปู่ฟันขาดตัวเดียวคักโพดคือเก้าศูนย์ปู่เพิ่นถิม
เออ
ปู่ว่าบ่ต้องลงเพิ่นว่าปู่ว่านี่ฟันตัวเดียวเลยปู่มั่นใจเก้าเมื่อกี้นี่ก็สิว่าของปู่นี่แน่นอน
เออ
ที่นี่คันถ้ามาจับนะปู่มันจะเป็นสี่เก้าห้าเก้าสองเก้าสี่ศูนย์ห้าศูนย์สองศูนย์เนาะปู่เนาะ
นั่นแหละ แม่นมันก็ หกคู่งวดที่แล้วน่ะก็บอกไปแล้วว่าสองศูนย์แม่นบ่
ค่ะ ค่ะ ค่ะปู่
สองเก้า
ค่ะ
สี่ศูนย์สี่เก้าห้าศูนย์ห้าเก้ามันก็หกคู่งวดที่แล้ว
ค่ะปู่แมนเฮาก็ได้เว้าอยู่เนาะ
ก็ว่าแล้ว
เออรอบนี้บาดนี้ รอบรอบที่ผ่านมาปู่ได้หลักสิบสามสามตัว คือสี่ห้าสอง
อ่าได้สามตัวนั่นแหละ
ค่ะ
งวดนี้ให้ตัวเดียว
รอบนี้ให้ตัวเดียว
อืมให้ตัวสูตรที่มันเข่า
เอา ผู้ใดมักเลขตัวเดียว ปักหลัก หลักหน่วยสองตัวหลักสิบตัวเดียวสิไปไซรอดพี่น้องรอบนี้ ปู่ชายแดนฟันให้ก่อนหมู่เลย อ่ะขอบคุณขอบคุณค่ะปู่
เออเจริญพรเจริญพร
เอาให้ปู่สุกๆมันๆไปตลอดเด้อปู่
ปู่มันอยู่แล้วเกือบทุกงวด
เอ้ ยงวดละเจ็ดหมื่นแปดหมื่นนะปู่เนาะงวดละแสนละปู่
ยังยังบ่ได้ก็งวดละหมื่นกว่าบาทคันว่า
ค่ะ
งวดใดบ่ค่อยมั่นใจก็หมื่นกว่าบาท
งวดนี้เกือบถึงเจ็ดหมื่นบ่ปู่
เหลืออยู่ คันบ่อันนั้นมันเก้าหมื่นกว่าบุ่นน่ะ
วู้
เพราะว่ามันเป็นเลขอันทั้งหมดก็เลย ได้ หกหมื่นเก้า
อ่าอ่าอ่าสร้างมันดีซ้ำนี่ก็ถือว่าเงินเทวดาเนาะปู่เนาะ
แม่น
ค่ะเอากราบนมัสการค่ะปู่
ก็ผู้ใดก็ เออเจริญพร
ค่ะค่ะค่ะ
เออผู้ใดทุกงวดแหละ
ค่ะปู่ค่ะค่ะ
เจริญพรเจริญพร
เอาพี่น้อง ปู่ชายแดนสุรินทร์เนาะค่ะพี่น้องเนาะงวดที่ผ่านมาบ่แม่นหยังดิบ่แม่นของเพิ่นหลุดเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่า เก้ากับศูนย์มาที่หลักหน่วย ปู่ว่าศูนย์บ่มาเพิ่นว่า อันเอาเก้าตัวเดียวเพิ่นว่ามันส้นเก่าของเพิ่นสี่เก้าห้าเก้าสองเก้า เพิ่นก็บอกอยู่ในคลิปว่าถ้ามันมักศูนย์กับสี่ศูนย์ห้าศูนย์สองศูนย์เนาะพี่น้องเนาะเอาแคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้องสำหรับหลักหน่วยล่างของปู่ชายแดนสุรินทร์แล้วก็หลักสิบล่างฟันให้คู่ตัวเดียวเนาะค่ะพี่น้องหลักสิบล่าง หลักหน่วยล่างสองตัวหลักสิบล่างตัวเดียวเอาแคปหน้าจอไว้พิจารณาวงกลมให้คู่เดียวเน้นเน้นเจ็ดหนึ่งฟันที่เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสอง วงกลมเจ็ดหนึ่งอ่ะ สำหรับคลิปนี้มักสอบกดไลค์กดแชร์ให้แม่ครัวในเด้อค่ะพี่น้องเด้อพอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ